변하고 있어 모든 게 왜 이렇게 어지러운지 쓸쓸한 가을길 걸으며 조용히 조금 더 쓸쓸해지네요.
ยินดีต้อนรับสู่ช่องแม่บ้านไดอารี่นะคะสำหรับวันนี้ก็เป็นวันจันทร์นะทุกคนตอนนี้ก็กำลังหุงข้าวตอนเช้าเตรียมจะทำมื้อเที่ยงให้คุณสามีนะคะสำหรับใครที่เพิ่งเข้ามาก็ช่องแม่บ้านไดอารี่ลงคลิปทุกวันพฤหัสตอน1 ทุ่มนะทุกคน หุงข้าวเสร็จแล้วมื้อเช้าของเราก็เป็นสมูทตี้ปั่นนะคะก็เป็นร้านแพชนี่ทุกคนและก็เสร็จแล้วจะมาที่ซุปเปอร์มาร์เก็ตต่อนะคะก็มาตุนวัตถุดิบเข้าบ้านหน่อย กลับมาถึงบ้านแล้วจ้าเดี๋ยวจะเก็บของแล้วก็มาเตรียมอาหารเที่ยงของคุณสามีแล้วก็ของเราเองนะคะ ไปซูเปอร์มาก็ได้น้ำยาซักผ้ามาด้วยนะคะก็เลยซื้อมา2กลิ่นมาลองก่อนทุกคนว่าชอบกลิ่นไหนนะคะพอดีเขาก็มีโปร1แถม1ข้าวหุงเสร็จแล้วค่ะทุกคน Toshiba หม้อหุงข้าวจิ๋วของเราที่ใช้งานมาค่อนข้างจะยาวนานนะคะก็ช่วยประหยัดพื้นที่ครัวเล็กๆของเราได้เลยก็หุงข้าวได้ดีนะทุกคนนี่ก็ใช้งานมานานแล้ว ของคุณสามีวันนี้มีส้มตำไทยให้ด้วยจ้าไม่ใส่น้ำตาลก็นี่เลย request เขานะคะก็เป็นส้มตำที่เราซื้อทานค่อนข้างเป็นประจำเหมือนกันอร่อยดี ส่วนเมนูของเรานั้นก็จะเป็นซี่โครงนะคะก็อยากกินซี่โครงกับข้าวสวยแล้วก็ส้มตำเหมือนกันค่ะทุกคนก็จะเอาซี่โครงไปเข้าหม้อทอดไร้น้ำมันนะ ปล่อยซี่โครงทอดไปนะคะแล้วก็จะมาตากผ้าที่เราเพิ่งซักไปตอนเช้าเมื่อกี้ และมื้อเที่ยงของเราก็เสร็จแล้วนะคะนี่เลยส้มตำปลาร้าซี่โครงแล้วก็ข้าวสวยร้อนๆฟินไม่ไหว ทานข้าวเสร็จแล้วนะคะก็จะมาเตรียมน้ำจิ้มซีฟู้ดไว้เป็นสต็อกให้คุณสามีนะเพราะรู้สึกว่าเรามีปลากระพงอยู่ค่อนข้างจะเยอะเลยก็รู้สึกว่าถ้าเขาทานกับน้ำจิ้มซีฟู้ดก็น่าจะได้เหมือนกันนะ แล้วแต่รอบที่เราปั่นเลยนะ รอบนี้เราปั่นแบบค่อนข้างจะละเอียดหน่อยอะทุกคน ก็จะออกมาหน้าตาละมุนละมุนแบบนี้นะ เสร็จแล้วจ้า ได้เวลามาเก็บบ้านดูดฝุ่นอีกนิดนึงนะคะ เสร็จแล้วเราจะไปเอ็มควอเทียร์ไปเดินแถวนั้น แล้วก็จะไปซื้อของเข้าบ้านด้วย มาอยู่ที่ เอ็มควอเทียร์ แล้วค่ะ นี่ก็มาเดินดูของแต่งบ้านนะทุกคน ร้านนี้เขาก็เริ่มมาเป็นธีมคริสต์มาส เป็นธีมปีใหม่แล้ว น่ารักมากเลย แล้วจะไม่เข้าก็ไม่ได้นะคะ ก็คือ Zara Home นั่นเอง คือนี่เขาก็ของน่ารักมาก คือแบบอยากได้ของคริสต์มาสไปแต่งบ้านที่นี่มากเลย แต่ว่าเราก็จะกลับไปอยู่ที่ต่างจังหวัดแล้วนะ ก็เลยไม่ได้ซื้อของไว้บ้านที่กรุงเทพเท่าไหร่ แวะมาจิบมัทฉะเพิ่มพลังหน่อยนะคะ ก็ต้องรีบมากินมัทฉะหน่อย เพราะว่าเดี๋ยวเย็นกว่านี้มันจะนอนไม่ค่อยหลับนะคะ วันนี้ก็กินไปเลย2แก้วคนละแก้วกับน้อง ก็ได้ลองแก้วที่เราไม่เคยลองด้วย
จะดูดยังไง
และเราก็ถึงร้านที่เราตั้งใจจะมาซื้อของสักทีนะคะทุกคน มัวแต่เดินร้านอื่นอยู่นั่นแหละ คือก็มาซื้อของเข้าไปเพิ่มนะคะ อย่างเช่นที่หนีบผ้าทุกคนใครเคยใช้ที่หนีบผ้าแล้วอยู่ดีมันก็หายไปจำนวนไม่ครบหรือเปล่า คือแบบงงเหมือนกันว่ามันหายไปไหนนะคะ แล้วก็เดินดูของไปเรื่อยๆนะคะ ก็จะมีของที่ต้องมาซื้อไปตุนไว้เพิ่ม
มันคืออะไรก่อน
มาแวะร้านหนังสือด้วยนะคะ ก็เป็นร้านหนังสือที่เราค่อนข้างจะชอบแล้วก็มาบ่อยเหมือนกัน คือเราก็ชอบซื้อหนังสือนะ แต่ว่าอ่านอีกเรื่องนึง
น่ารักมาก
กิจกรรมก่อนจบวันของเรานะคะ ก็จะมาเล่นโยคะบวก sound therapy นะคะ ก็จะเป็นสตูเปิดใหม่ของซาบีน่าค่ะทุกคนชื่อ Limber Studio นะ ที่นี่เขาก็จะมีคลาสให้เลือกเยอะค่อนข้างเยอะเลยสำหรับเราเนี่ยเราชอบสตูดิโอที่นี่มากๆนะ คือ mood and tone ดีมาก แล้วก็รู้สึกว่ามาเล่นโยคะแล้วก็ได้รับพลังงานบวกนะคะ ได้ผ่อนคลายด้วยได้ออกกำลังกายด้วยคือรู้สึกดีมากๆเลย Morning วันถัดมาค่ะทุกคนวันนี้ท้องฟ้าโปร่งใส PM น่าจะน้อยมากเลย วันนี้ก็ plan งานบ้านนะคะ ก็จะเก็บบ้านค่ะ เก็บแบบ overall organize ไปเรื่อยๆก่อนนะคะ เอาของออกจากกระเป๋านะคะ ก็คือเอาพวกใบเสร็จนั่นแหละทุกคนเป็นนักยัดเหมือนกันนะเนี่ย นี่คือกระเป๋าที่ใช้เป็นประจำนะคะ เคยรีวิวไว้แล้วด้วย 200 กว่าบาทเท่านั้น แล้วก็ใช้ดีใช้ทนมากค่ะทุกคน แต่ตอนนี้สายของกระเป๋าแค่มันเป็นแบบนี้นะทุกคน อาจจะเพราะว่าใช้งานสมบุกสมบันด้วยนะคะ แต่แค่ก็ยังใช้ใบนี้ต่ออยู่เรื่อยๆนะ เปิด iRobot ให้ถูพื้นด้วยนะคะ นี่ถ้าดูดีๆมันจะมีฝุ่นอยู่นะทุกคน ซึ่งค่ะรู้สึกว่าบางทีไดซอนอะแรงดูดของออเมกามันจะไม่ได้แรงเท่า iRobot ที่แค่มีเหมือนกันนะ คือบางครั้งเวลาที่เราอยู่บ้านอะแล้วเราออกไปซื้อของอะไรแป๊บนึงอย่างเงี้ยเราก็จะเปิด iRobot ไว้ด้วยนะคะ ขึ้นพรมได้ด้วยค่ะทุกคนดีเลิศ
และเมื่อวานไปซื้อของมาจาก muji นะทุกคนนี่เลยก็ได้ของมานี้นะคะ นี่ก็จะเป็นถุงมือไซส์ M ไว้ใช้ล้างจานทุกคนก็จะเป็นถุงมือที่ค่ะใช้ล้างจานมาเป็นประจำอยู่แล้วนะคะ คือค่ะชอบใช้ถุงมือล้างจานเพราะรู้สึกว่าแบบเราล้างจานบ่อยแล้วก็มือมันแห้งอะไรอย่างเงี้ยก็เลยมีไว้ติดบ้านนะคะนี่ก็จะเป็น กอนไบนะคะ ก็จะล้างจานค่ะรู้สึกว่าอันนี้ใช้ดีแล้วก็รู้สึกว่าล้างแล้วมันค่อนข้างสะอาดหมายถึงว่าตอนที่เราล้างจานเสร็จแล้วอ่ะแล้วเรามาล้างทำความสะอาดสกอตไบรท์เนี่ยทุกคนก็เหมือนแบบมันค่อนข้างสะอาดแบบว่ามันไม่ได้เป็นเขาเรียกว่าเป็นตะไคร่เป็นเหมือนลื่นๆติดเหมือนบางยี่ห้อที่ใครเคยใช้อันนี้ก็จะเป็นไม้หนีบผ้านะคะ ซึ่งไม้หนีบผ้าของ muji อะค่ะรู้สึกว่ามันทนทานแล้วมันก็หนีบได้ค่อนข้างแน่นด้วย ทนทานในที่นี้หมายความว่า มันไม่กรอบ มันไม่แตก มันไม่หักอะทุกคน คือบางยี่ห้อที่แคร์เคยใช้อะแบบทั่วไปที่เคยใช้เลยอะแคร์รู้สึกว่าพอมันใช้ไปนานๆแล้วมันโดนแดดโดนลมเงี้ยค่ะ มันจะแบบว่าแตกแล้วมันก็หักค่อนข้างง่าย แต่ของ muji ก็รู้สึกว่าแบบมันทนดี แต่จริงๆที่ระเบียงบ้านค่ะ มันก็ไม่ได้แบบโดนแดดขนาดนั้นนะ ซึ่งจริงๆถ้าเกิดว่าบ้านใครแบบโดนแดดจัดๆอย่างเงี้ยค่ะ ก็ยังไม่ค่อยมั่นใจเหมือนกัน ถ้าเกิดว่าใครกำลังใช้อยู่แล้วที่บ้านเนี่ยใช้ไม้หนีบผ้าแล้วคือมันตากแดดบ่อยๆเนี่ยเป็นยังไงบ้างก็มาอัปเดตบอกแคร์ได้นะ เสียดายถุงมากแบบพวกถุงกระดาษเวลาไปซื้อของมาใช้เนาะ แล้วก็รู้สึกว่าแบบเก็บไว้นานๆเก็บไว้เยอะก็จะไม่ค่อยได้ใช้เหมือนกัน
ได้เวลาเข้าครัวเตรียมมื้อเที่ยงของเรานะคะ มื้อเที่ยงของเราอ่ะทานง่ายมากทุกคน สำหรับมื้อนี้เราก็จะเริ่มเคลียร์ของในตู้เย็นนะ เพราะเราจะไม่อยู่ที่กรุงเทพสักพักใหญ่ๆเลย แล้วเราก็จะทานแค่อกไก่กับข้าวสวยนะคะ และตอนบ่ายก็ต้องมีพาอมยิ้มนะคะ อมยิ้มก็ไม่สบายมาตรวจกับคุณหมอค่ะ มา check up เพิ่ม ถึงหน้าโรงพยาบาลแล้วไม่ยอมลงค่ะทุกคน งงมากทำตัวหนักอยู่ในรถนะคะ แต่พอลงมาก็เอาล่าเริงเฉย หาหมอเสร็จก็มาอาบน้ำนะคะ นี่ก็รออมยิ้มอาบน้ำค่ะทุกคน แล้วก็มันมีห้องกระจกให้ดูนะ คือทุกคนที่พาน้องหมามาเหมือนเป็นผู้ปกครองที่มาส่องดูลูกตัวเอง จบภารกิจของเราแล้วนะคะ ก็นั่งรออมยิ้มยาวๆ แล้วก็เดี๋ยวคลิปถัดไปก็จะได้เจอกับเพื่อนๆในเวอร์ชันอยู่บ้านที่ต่างจังหวัดแล้วนะ
We wish you.